วันนี้นะครับมีคำถามมาถามชาว ROV ทุกคนกันนะครับ มาดูซิว่าคุณจะทายถูกกันหรือเปล่า คำถามนะครับมีอยู่ว่าฮีโร่ตัวไหนที่โดนแบนเยอะที่สุดในโหมดจัดอันดับอย่าเพิ่งทายนะครับ เรามี choice มาให้คุณ สาม ตัวเลือกนะครับหนึ่ง ซิป สองซาต้าและ สาม อเลสเตอร์ใช้ความรู้สึกของคุณซิว่า ตอนที่คุณเล่นในโหมดจัดอันดับเนี่ยคุณเจอตัวไหนมากที่สุดให้เวลาในการคิด ห้า วินาทีนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฉลยนะครับฮีโร่ที่โดนแบนเยอะที่สุดในโหมดจัดอันดับฮีโร่ตัวนั้นก็คือซาต้านั่นเองนะครับไหนใครทายถูกคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใครทายไม่ถูกก็คอมเมนต์ได้นะ ข้อมูลนะครับอ้างอิงมาจาก Instagram Garena ROV Official นะครับ ใครสนใจนะครับอยากเข้าไปติดตามข่าวสารนะครับ เข้าไปที่ Instagram search คำว่า Garena ROV Official ได้เลยนะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะฮะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอขอบคุณน้องวิริยะพลศักดิ์นะครับ donate มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ ยี่สิบ Wallet เป็นกำลังใจในการทำคลิปได้เป็นอย่างดีเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ